สวัสดีครับเจ้ากับผมสำหรับวันนี้นะครับอ่าน่าจะเป็นการรีวิวที่หลายๆคนเนี่ยรอกันอยู่นะครับก็คือเจ้านี้เลยครับ zyudenryu tobaspino ครับหุ่นจากภาค The Movie ของเหล่าเคียวริวเจอร์นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นหุ่นที่หายากมากๆนะครับหายากเกือบจะที่สุดในซีรีส์แล้วนะครับแต่แลกมากับมันเท่มากครับแล้วก็มีลูกเล่นนะครับที่เรียกว่าอลังการมากๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเรามาเริ่มรีวิวกันดีกว่าครับกับ zyudenryu tobaspino โอเคครับก่อนนี้เรามาเล่าประวัติคร่าวๆของโทปาสปิโนก่อนครับหลายๆคนเนี่ยจะเห็นว่าเขาเป็นตัวร้ายนะครับเพราะว่าในเรื่องนี้คือออกมาสู้กับเหล่าเคียวริวเจอร์นะแต่ว่าจริงๆแล้วครับไม่ใช่อย่างนั้นครับโทปาสปิโนไม่ใช่ตัวร้ายครับซึ่งเราจะมาสังเกตได้จากจุดนี้ครับก็คือตัวจูเดนชิของโทปาสปิโนครับคือเบอร์ศูนย์ศูนย์นะครับก็คือเขาเป็น prototype ของ พวก zyudenryu ทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นครับตอนแรกเนี่ยระบบยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับเลยนอกจากใส่พลังงาน Brave เข้าไปได้แล้วเนี่ยยังโดนใส่พลังของเดบอสเข้าไปได้ครับทำให้ในเรื่องครับโทปาสปิโนช่วงแรกครับโดนควบคุมจิตใจนะครับคือตอนแรกเนี่ยเขาออกมาคนแรกแล้วก็ไปสู้ก่อนครับ แน่นอนว่าตอนสู้ครั้งแรกก็ยังไม่มีเพื่อนนะครับก็เลยรวมร่างไม่ได้ก็แค่ร่างนี้เปล่าๆครับไปสู้แล้วก็แพ้นะครับทีนี้พอแพ้เสร็จเนี่ยก็ทำให้เหล่าเดบอสเนี่ยต้องถอยไปแต่เดบอสครับก็ใส่พลังความมืดครับเข้ามาในจูเดนชิทำให้ตัวปาสปิโนครับกลายเป็นเครื่องจักรสังหารของเหล่าเดบอสไปนะครับจนกระทั่งในภาค The Movie ครับที่เคียวริวเจอร์เข้าไปช่วยเขาไว้ครับและเขาก็กลับมาร่วมต่อสู้อีกครั้งหนึ่งครับในภาค The Movie แล้วก็ในตอนท้ายๆของเรื่องนะครับผมโอเคในเรื่องของโทปาสปิโนครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้ครับผมเรามาดูกันดีกว่าตัวของเล่นเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็เริ่มดูที่จูเดนชิกันก่อนดีกว่าครับในของจูเดนชิครับก็อย่างที่บอกครับเป็นเบอร์ศูนย์ศูนย์ครับแล้วก็ตรงกลางจะเป็นสปิโนซอรัสนะครับก็คือไดโนเสาร์ที่มีแผงข้างหลังนะครับเป็นกรงจักรนะครับประมาณนั้นอ่าซึ่งชื่อของเขาครับก็มาจากบุตรโทบาเซบวกกับสปิโนซอรัสครับบุตรโทบาเซเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลประมาณว่าอัดมันเฮเละประมาณนั้นนะครับแล้วก็สปิโนซอรัสคือชื่อของเขาก็เลยรวมกันเป็นโท ปาสปินโนนะครับผมอ่าประมาณนี้เนะเป็นเบอร์ศูนย์นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องเนี่ยก็สามารถแปลงร่างได้ด้วยนะครับโดยที่ตามปกติแล้วครับถ้าเป็นเดบอสใช้แปลงร่างเนี่ยจะกลายเป็นเดดดิวเจอร์นะครับถือว่าเป็นตัวร้ายแต่ถ้าเกิดพวกเคียวริวเจอร์ครับใช้นี่รวมแปลงร่างแทนครับจะกลายเป็นเคียวริวนาวีนะครับเป็นหมายเลขศูนย์นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่พลังเนี่ยเกือบจะเยอะที่สุดด้วยครับเนื่องจากว่าตัวโทปาสปิโนครับเป็นหนึ่งใน zyudenryu นะครับที่พลังเยอะมากๆครับก็น่าจะติดอันดับต้นๆเลยนะครับเมื่อเทียบพลังกันกับทุกตัวนะครับเพราะงั้นในโทปาสปิโนก็เลยเป็นตัวที่เกือบจะเก่งที่สุดแล้วนะครับผมแต่ที่แน่ๆคือเก่งกว่าคาบูทิร่าแน่นอนนะครับอ่าโอเคครับเพราะเนี่ยเรามา กดกันเลยดีกว่าครับ Brave in อ่าไม่ไปโอเคตรงนี้ครับก็จะกลายเป็นโทปาสปิโนนะครับสี น้ำเงินเรียบร้อยนะครับแต่หางนี่ยังสีเหลืองอยู่นะพันก็ใส่เข้าไปเลยนะครับโอเค ซึ่งอันนี้ครับสังเกตตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่เปลี่ยนชึบใส่เข้าไปครับปึ๊บ ตรงนี้เนี่ยจะเด้งออกมานะครับเป็นอาวุธนะครับแล้วก็กางออกมาครับแบบนี้ครับก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับโทปาสปิโนครับโดยที่ใบทั้งหมดของเขาครับก็จะมีแผงหลังเพิ่มเข้ามานะครับซึ่งในเรื่องเนี่ยการโจมตีก็จะสามารถหมุนตัวครับเป็นกงจักรครับเพื่อปั่นศัตรูได้ด้วยหนามบนหัวนะครับผมแล้วก็สามารถยิงเป็นปืนกลนะครับออกจากจูเดนชิตัวเองได้ด้วยเป็นอาวุธที่ถือว่ารุนแรงและร้ายกาจมากๆนะครับอ่า ส่วนตัวของโทปาสปิโนครับก็จะเป็นในส่วนของ กาบูทีราย้อมสีนะครับเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็เปลี่ยนส่วนหัวเปลี่ยนส่วนแขนแล้วก็เพิ่มในส่วนของ part หลังตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับนอกนั้นเนี่ยต่อว่าลูกเล่นครับไม่เปลี่ยนแล้วก็ไม่มีอะไรต่างกันเลยสักเล็กน้อยนะครับผมจะต่างกันอีกส่วนก็คือเป็นส่วนของเสียงนะครับแต่ที่บอกว่าไม่ต่างในส่วนของลูกเล่นครับเพราะงั้นนั่นแปลว่าตัวโทปาสปิโนครับสามารถรวมร่างได้กับ zyudenryu ทุกตัวเหมือนกับตัวกาบูทีรานะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นร่าง กิกันโตะไม่ว่าจะเป็นร่างไรเดนไม่ว่าจะเป็นร่างบาคุเรสึนะครับสามารถทำได้หมดนะครับแต่บางร่างเนี่ยสีหัวจะเป็นของเคียวเรียวจินนะครับผมโอเค ซึ่งส่วนที่ต่างกันหลักๆก็จะเป็นส่วนมือนี่นะครับที่มันจะยาวขึ้นนิดนึงแต่ว่าไม่ได้มีลูกเล่นเพิ่มส่วนหัวครับปกติถ้าเป็นกาบูทิด้าเนี่ยสามารถงับลงมาแบบนี้ได้ใช่ไหมครับแต่โทปาสปิโนครับจะเปลี่ยนเป็นขยับขึ้นลงแบบนี้แทนนะครับผมอ่านอกส่วนข้างบนเนี่ยจะเหมือนเป็นตัวขยับไม่ได้นะครับอ่าโอเคประมาณนี้นะทีนี้ครับเดี๋ยวเรามารวมร่างกันดีกว่านะซึ่งเวลารวมร่างครับหลักๆเนี่ยจริงๆโทปาสปิโนจะมีร่างสองร่างเนะร่างแรกครับก็คือร่างหลักของเขาเลยนะครับก็จะชื่อว่าสปิโนไดโอนะครับสปิโนไดโอครับจะเกิดจากการรวมร่างของโทปาสปิโน อังกิดอนนะครับอ่าแล้วก็ bunpachy นะครับผมตัวนี้นะครับทั้งหมดสามตัวครับโดยที่ร่างนี้ครับเกิดการรวมร่างครั้งแรกเนี่ยจะเป็นตอนภาค The Movie เนอะซึ่งตอนนั้นเนี่ยโทปาสปิโนยังโดนควบคุมอยู่เขาก็เลยบังคับให้สองคนนี้เนี่ยมารวมร่างด้วยกันนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วก็คือสามคนนี้ครับสามารถประกอบร่างกันได้ครับโดยที่ไม่ต้องบังคับรวมร่างนะครับซึ่งแน่นอนว่าโค้ดการรวมร่างครับก็เหมือนเดิมก็คือขามิสไกกัตไตโอเคก่อนอื่นครับมาทำแขนก่อนดีกว่าเนอะก็ทำเหมือนเดิมนะครับชึบ ชึบ ชึบชึบ แล้วก็ดันขึ้นนะครับอุ้ย วันหลังผมน่าต้องจับไว้นะครับเพราะมันหลุดบ่อยเหลือเกินเนอะโอเคเรียบร้อยนะครับแขนข้างที่หนึ่ง วางไว้ทีนี้แขนข้างถัดไปครับข้างที่สองครับโอเค ในส่วนของbunpachyนะครับก็ เหมือนกันครับ ชึบ โอเค แบบนี้อีกข้างหนึ่งทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ชุบ โอเค แล้วก็กางตรงนี้ออกครับจากนั้นก็ โอเคผมเอามือกันไว้เรียบร้อยนะครับbunpachyเรียบร้อยครับที่ตัวโทปาสปินโนนะครับอ่าต้องบอกว่าใช้คำว่าขายังไม่พังดีกว่านะครับเนื่องจากว่าเป็นตัวที่ผมได้มาอ่าเป็นตัวสุดท้ายนะครับที่ผมได้มาในซีรีส์นี้นะครับก่อนอื่นก็ถอดหางครับ ชุบค่อยๆถอดนะครับโอเคแล้วก็ดึงส่วนนี้ออกมาครับนี่เป็นส่วนที่ต่างเคียวริวจินเนอะซึ่งส่วนที่เห็นตรงนี้ครับจะเห็นว่าหน้าของเคียวริวจินครับจะขึ้นมาเลยนะครับแต่ว่าจะไม่มี detail ในส่วนของข้างๆนะครับซึ่งโอเคเราปิดมันลงไปก่อนนะครับหลังจากนั้นครับก็ส่วนขาครับเราจะต้องกดส่วนสีเทาตรงนี้นะครับกดไว้แล้วก็ค่อยๆดันมันออกนะครับซึ่งแน่นอนว่า อันตรายระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ยกขาลงมาครับปึ๊บ แบบนี้ทั้งสองข้างนะครับอ่า แล้วก็ดัน ขาออกนะครับ ชุบแล้วก็ยกลงมาแบบนี้อ่า จากนั้นครับยกแขนตรงนี้ขึ้นได้สุดนะครับแล้วก็หมุนตัว นะครับ แล้วก็ดันแขนลงชึบเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับกับการเตรียมตัวรวมร่างของโทปาสปิโนนะครับโอเคทีนี้มาประกอบร่างกันครับส่วนนี้เป็นส่วนอาวุธนะครับผมขอเอาออกไปก่อนนะครับโอเควิธีการรวมร่างครับเหมือนเคียวริวจินครับก่อนอื่น ปลด หางนะครับดึงหน้ากากออกซึ่งหน้ากากจะต่างของเคียวริวจินระดับหนึ่งเลยแล้วก็เอาไปใส่ ข้างหลังนะครับเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างนะครับ ซึ่งยังชิ้นส่วนแน่นนะครับตัวนี้โอเคแล้วก็ต่อไปครับอ่า แขนข้างของ bunpachy ครับใส่เข้าไป ชึบ แล้วก็แขนข้างของอังกีดอนครับใส่เข้าไป ชึบซึ่งจริงๆในเรื่องเนี่ยครับจะเป็นเหมือนกับ bunpachy กับอังกีดอนนะครับคือโดนบังคับรวมร่างก็คือเขาอะครับยังเป็นร่างเป็นไดโนเสาร์อยู่เลยแล้วค่อยโดนใส่เข้าไปแล้วค่อยรวมร่างนะแต่อันนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับหลังจากนั้นก็ดันหัวขึ้นครับ แล้วก็เดี๋ยวซูมเข้าไปนิดนึงเนอะ แล้วก็นำหน้ากากใส่เข้าไปครับ ชึบเท่านี้ครับก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับ สปิโนไดโอครับร่างรวมครับของ แป๊บหนึ่งนะครับเมื่อกี้ โทปาสปิโนอังกิดอนแล้วก็ bunpachy นะครับทั้งหมดสามคนครับรวมร่างเป็นนักรบครับหรือหุ่นรบตัวพิเศษแล้วก็เป็นหุ่นรบตัวที่ห้าด้วยครับของเหล่าเคียวริวเจอร์นะครับซึ่งมีความแข็งแกร่งที่สูงมากๆนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่เรียกได้ว่าเป็นนักรบอันดับต้นๆเลยนะครับของเหล่าเคียวริวเจอร์นะครับแต่ว่าแน่นอนว่าเป็นหุ่นภาค the movie นะครับเขาก็เลยได้ออกมาไม่เยอะนะครับทั้งต่อทั้งเรื่องเนี่ยออกมาประมาณสี่ตอนไม่ใช่สิ อ่าสี่ตอนนะครับเท่านั้นเองถูกต้องแล้วนะครับอ่าประมาณนี้นะครับอ่าซึ่งเห็นได้ว่ารูปร่างของเขาครับก็จะแตกต่างจากเคียวริวจินพอสมควรเลยหลักๆก็คือส่วนหัวนะครับที่ส่วนหัวเขาเนี่ยจะกลายเป็น visor แทนเนอะจะไม่ใช่ส่วนของ จะไม่ส่วนของตาแล้วนะครับอ่าแล้วก็เขานี้เนี่ยจะเป็นเขารูปพระจันทร์เสี้ยวนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของหน้าตรงนี้ครับที่เปลี่ยนไปรวมถึงใช้หุ่นพิเศษสองตัวในการรวมร่างด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็เลยเรียกว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งสุดๆเลยนะครับอ่า ประมาณนี้เนอะซึ่งเนี่ยนะครับเขาจะมีอาวุธประจำตัวเพิ่มเข้ามาครับก็คือส่วนนี้นะครับซึ่งเราดึงออกก่อนชึบจะเป็นสองอย่างนะครับจะเป็นฝั่งหนึ่งจะเป็นขวานนะครับขวานและอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นบูมเมอแรงนะครับซึ่งก็สามารถใส่เข้าไปในมือได้เลยนะครับแบบนี้ ต้องมันจะใส่ยากนิดนึงนะครับผมเนื่องจาก มัน แปลกๆหน่อยนะครับโอเคประมาณนี้เนอะ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นสปิโนบูมเมอแรงนะครับเป็นบูมเมอแรงขนาดยักษ์ครับที่สามารถปาใส่ศัตรูแล้วมันเป็นบูมเมอแรงติดตามเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่น่ากลัวมากครับอีกฝั่งหนึ่งครับเป็นขวานนะครับแต่ว่าชื่อเนี่ยนะครับอันนี้จะมีชื่อว่า Spino Axe นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ Spino Defender นะครับซึ่งเป็นขวานขนาดใหญ่แล้วก็สามารถใช้เป็นโล่ป้องกันได้ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่น่ากลัวมากๆแล้วมีพลังโจมตีที่สูงมากๆเลยนะครับอ่าโหดจริงๆนะครับรวมถึงก็สามารถใช้ Ankydon Hammer แล้วก็ใช้ในส่วนของ bunpachy Ball ได้ด้วยนะครับผมพูดง่ายๆคือเจ้าตัวนี้ครับเป็นหุ่นรบที่อาวุธครบเครื่องมากๆทุกส่วนนะครับผมอ่าน่ากลัวจริงๆส่วนท่าไม้ตายครับแน่นอนว่าก็มีเหมือนกันครับท่าไม้ตายของเขาครับมีชื่อว่า Spino Dio Brave Finish นะครับท่านี้ครับจะเป็นท่าที่ Spino Dio ครับชาร์จพลังไว้ที่บูมเมอแรงนะครับ เพื่อให้บูมเมอแรงเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็เปล่งแสงเป็นสีฟ้าแล้วก็ปาไปที่ฝ่ายครับแล้วก็ทำการหมุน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 โจมตีรัวนะครับจากนั้นจบด้วยการที่เอาแขนสองข้างนี้ครับวิ่งเข้าไปฟันใส่ศัตรูพร้อมกันสองครั้งนะครับทำให้ทีเดียวระเบิดเป็นเสียงๆเลยครับเป็นท่าไม้ตายที่รุนแรงมากๆนะครับผม โอเคครับแต่ว่าทีนี้ก็คือจะบอกว่า SpinoDai-O ครับก็จะยังมี formation อีก formation หนึ่งเนอะที่โผล่ในภาคทีวีซีรีส์นะครับก็คือ Western SpinoDai-O ครับที่จะเปลี่ยนแขนข้างหนึ่งเป็นสกูตเตอร์อีกข้างหนึ่งเป็นตัวอ่าชื่ออะไรเอ่ยแป๊บหนึ่งนะผมคิดก่อนสกูตเตอร์แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะครับผมลืมชื่อไปแล้วนี่ลืมชื่อจริงจังนะเนี่ยเป็นสกูตเตอร์นะครับแล้วก็อ้อพาราสกันนะครับของเคลริวแบล็กนะครับรวมร่างกันครับก็จะกลายเป็นร่างนั้นซึ่งร่างนั้นเนี่ยจะเป็นร่างที่ ตัว อ่าสปิโน ตัวสปิโนไดโอเนี่ยเหมือนกับยอมรับนะครับให้สองคนนั้นเนี่ยมาร่วมด้วยกันและทั้งสามคนก็เหมือนกับร่วมมือกันหนึ่งเดียวครับเพื่อต่อกรกับเดบอสในตอนนั้นนะครับผมอ่าประมาณนี้เนอะ โอเคครับซึ่งเดี๋ยวก่อนจะจากกันวันนี้ครับเราจะมาเทียบกันครับกับหุ่นนะครับรุ่นน้องที่เป็นหุ่นภาค The Movie เหมือนกันครับแล้วก็เป็นหุ่นย้อมสีเหมือนกันครับนั่นคือ เจ้านี้เลยครับคิชิริวจินนะครับซึ่งอย่างแรกเลยส่วนสูงเนี่ยแตกต่างกันแล้วก็โทนสีนะครับไปคนละโทนเลยนะคนนึงเป็นโทนสีเขียวคนนึงเป็นโทนสีน้ำเงินครับส่วนต้องบอกว่าเรื่องของความใหญ่ครับต้องบอกว่าสปิโนไดโอเนี่ยดูจะใหญ่กว่าตัวนี้เยอะเลยนะใหญ่กว่าคิชิริวจินเยอะมากแล้วก็เป็นแบบหุ่นถึกๆติดอาวุธครบมือนะครับแต่ว่าตัวคิชิริวจินเนี่ยจะดูเหมือนกับใช้แค่ดาบสองเล่มในการต่อสู้นะครับรวมถึงในเรื่องเนี่ยเขาเป็นสายที่แบบพุ่งโจมตีด้วยความไวด้วยแล้วก็อีกอย่างนึงคือตัวคิชิริวจินครับไม่ได้โผล่ในภาคทีวีซีรีส์แต่ว่าสปิโนไดโอครับได้โผล่ในภาคทีวีซีรีส์นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับและแน่นอนว่าทั้งสองคนก็จะเป็นหุ่นย้อมสีของหุ่นสีแดงเหมือนกันนะครับโอเค ครับผมและนี่แหละครับก็คือ SpinoDai-O ครับหุ่นประจำภาค The Movie ของ เคียวริวเจอร์ครับซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์นะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย